อ้าว สวัสดีครับ มาดูบรรยากาศบ่อดินกันครับ จะให้ดูว่าบ่อที่อวนเสร็จเรียบร้อย ถ้าสังเกตจะมีรอยเท้าเล็กๆเดินอยู่รอบนะครับ ผมสังเกตแล้วจะเป็นทุกบ่อ ก็คือเวลาเราปล่อยน้ำทิ้งอวนกันเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ มาหาอาหารกิน ซึ่งคนญี่ปุ่นจะเรียกทานุกินะครับ ตัวทานุกิจะเป็นรอยนะครับ เขาบอกจะออกหากินตอนกลางคืนนะครับ ส่วนนี่ครับบรรยากาศรอบๆ ถ้าใครจะสังเกตนะครับ นี่ต้นนี้คือต้นเมเปิลนะครับ เมเปิลหน้านี้จะมีดอกและมีเมล็ดนะครับ บางคนก็จะไปเพาะพันธุ์กันนะครับ ตรงนี้จะเป็นลำธารนะครับ บ่อข้างล่างเวลาเดินก็จะเดินลงลำธารไปเลยนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวมารายงานความคืบหน้ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ